สวัสดีครับ จากมือใหม่หัด ไอ ที Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันเช่นเคยนะครับ จะเป็นวิธีการแชร์รูปข้ามแอปพลิเคชันกันนะครับ จะเป็นโดยจะเป็นการแชร์รูปจากแอปพลิเคชัน Line นะครับ ไปให้เพื่อนที่แอปพลิเคชัน เอ่อ WhatsApp กันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับเข้ามาในส่วนของแอปพลิเคชัน เริ่มต้นที่แอปพลิเคชัน Line กันได้เลยครับ หลังจากนั้นก็ให้ไปที่ส่วนของรูปนะครับ ที่เราจะต้องการแชร์กันได้เลยนะครับ ก็ให้เราเลือกไปยังส่วนของสัญลักษณ์ที่เป็นแชร์นะครับ อยู่ด้าน อยู่ด้านหน้ารูปกันนะครับ ก็ให้ทำการคลิกกันได้เลยนะครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ จะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมา หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไป ก็ให้เราเลือกไปในส่วนของ แชร์ไปยังแอปอื่นกันนะครับ อยู่ด้านล่างขวามือกันนะครับ ก็ทำการคลิกแชร์ไปยังแอปอื่นกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาอีกหนึ่งรอบกันนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นเอ่อ pop pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ทำการเลื่อนหาไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่า เอ่อที่เป็นเอ่อ WhatsApp กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เจอแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของ WhatsApp กันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้า WhatsApp กันนะครับ เมื่อเราเข้ามาในส่วนของหน้า WhatsApp กันแล้วนะครับ ก็ให้เราเลือกไปยังส่วนของเอ่อ เพื่อนนะครับที่เราจะต้องการแชร์กันได้เลยนะครับ ก็ทำการคลิก แชร์กันนะครับ หลังจากที่คลิกในส่วนของเพื่อนกันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ทำการคลิกไปที่ส่วนของส่งนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านล่างกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของส่งกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะเข้ามาในส่วนของหน้า WhatsApp ของเพื่อนกันนะครับ เมื่อเราเข้ามาในส่วนของหน้า WhatsApp ของเพื่อนกันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่า ในส่วนของรูปนะครับ ก็ได้ทำการแชร์ไปให้ เพื่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้ คลิปนี้วิธีการแชร์รูปข้ามแอปพลิเคชันนะครับ จากแอปพลิเคชัน Line นะครับ ส่งไปเพื่อนที่ WhatsApp นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมนะครับในส่วนของมือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ